นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ให้มันรู้ไปว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้สสชิมไม่ได้ เราจะถ่ายทอดให้เขาดูกันว่าสสเขาได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ก็ขอเลยท่านขอเลยท่านนั้นนี่นะขอเลยเอารถมา ไม่เอากลับนะ
เฮ้ยมันก็อร่อยดีนะ
อ่าอย่าชมว่าอร่อยออกสื่อดิพี่ เดี๋ยวคนเขาไปกิน
ก็กินมันจะได้สูญพันธุ์ไง
ไม่สน
สรุปให้เป็นพรีเซนเตอร์ปลาหมอใช่ไหม
อ่า
กินกันยังอะคะเมื่อกี้
กินหน่อยกินโชว์หน่อย
กายค้างค้าง
อ่ะโชว์หยิบหยิบหยิบ
คือ คือการไอปลาสายพันธุ์นี้มันทนได้ทุกน้ำนะ น้ำจืด น้ำเค็ม น้ำกร่อย แต่มันแพ้อย่างเดียว แพ้น้ำมัน วันนี้เราทอดมาแล้ว
ชิมให้ดูอีกรอบได้ไหมคะ
เมื่อกี้
รสชาติมันเป็นยังไง มันเหมือนปลานิลไหม
เนื้อแข็งกว่า นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ก็ขอเลยท่านขอเลยทั้งนั้นน่ะนี่นะขอเลยเอารถมาขนลงไปเลย ให้มันรู้ไปว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้สสชิมไม่ได้ เราจะถ่ายทอดให้เขาดูกันว่าสสเขาได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง
แต่กินข้าวอย่างมีความสุขก็ไม่ได้ ชีวิต intense กันนะ
คือยังไงเขาไม่อนุญาตเหรอไม่ได้อ๋อไม่
อร่อยอยู่นะ
ผมผมไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่สนับสนุน
ไม่ก็กินให้มันหมดไง
แต่ว่าผม ผมจะกำจัดอย่างเดียวครับโอ้
อร่อยอยู่นะ
ผมผมไม่ชอบอ่ะ
ทำไมอ่ะ
ก็ผมไม่สนับสนุน
ไม่ก็กินให้มันหมดไง
แต่ว่าผม ผมจะกำจัดอย่างเดียวครับนะครับอ่ะขออนุญาตไปประชุมก่อนนะครับครับ เดี๋ยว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 ยังไงได้คุยกันอยู่แล้วนะครับสวัสดีครับ
นี่ไงผมบอกให้ท่านขออนุญาตไง ก็ขอเลยท่านขอเลยทั้งนั้นน่ะนี่นะขอเลยเอารถมาขนลงไปเลย ให้มันรู้ไปว่าปลาหมอคางดำเนี่ยมาให้สสชิมไม่ได้ เราจะถ่ายทอดให้เขาดูกันว่าสสเขาได้ชิมแล้วรสชาติเป็นยังไง